เห็นไว ใบงานกิจกรรมสร้างสรรค์หน่วยชุมชนของเรา ครูพัชนีรวดเร็ว คุณครูเจนค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้ครูเจนมีใบงานมาให้เด็กๆได้ฝึกทำ2กิจกรรมนะคะ ใบงานที่1กิจกรรมสร้างสรรค์หน่วยชุมชนของเราค่ะ ให้เด็กๆเขียนตามเส้นประและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ เด็กๆสามารถเลือกสีได้ตามใจชอบเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นภาพอะไรบ้างเอ่ย ใช่ค่ะ มีบ้าน มีวัด มีโรงเรียน มีโรงพยาบาล มีสวนสาธารณะ และมีอาคารต่างๆเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ ทำใบงานที่1เสร็จแล้ว ให้เด็กๆทำใบงานที่2ต่อได้เลยนะคะเด็กๆ ใบงานที่2กิจกรรมสร้างสรรค์ ให้เด็กๆเลือกคำที่กำหนดเติมลงในช่องให้ถูกต้องนะคะ เด็กๆสังเกตดูในใบงานนะคะ ทั้งหมดจะมี9ภาพใช่ไหมคะ เด็กๆลองมาดูสิคะ ภาพแรกเป็นภาพอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะ เป็นภาพครูนะคะ ภาพต่อไป คูน้ำค่ะ ภาพต่อไปเด็กผมฟู ภาพต่อไปเด็กชูถ้วยรางวัล ภาพต่อไปงูค่ะ ภาพต่อไปเด็กกำลังชี้หูของตัวเองนะคะเด็กๆ ภาพต่อไปค่ะ ลูกศรสีดำๆกำลังชี้ลงไปที่รูเล็กๆค่ะเด็กๆ ภาพต่อไปเป็นเด็กกำลังมองดู โหลเลี้ยงปลาใช่ไหมคะ ภาพสุดท้ายเด็กกำลังถูบ้านค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆเห็นภาพทั้ง 9 ภาพแล้ว เด็กๆก็มาดูคำในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ คำในกรอบสี่เหลี่ยมก็จะมีทั้งหมด 9 คำเช่นกันค่ะเด็กๆ มาดูคำแรกเลย ถอถุงสระอู ถออูถู คำต่อไป ฟอฟันสระอู ฟออูฟู คำต่อไป รอเรือสระอู รออูรู คำต่อไปนะคะ ดอเด็กสระอู ดออูดู คำต่อไป งองูสระอู งออูงู คำต่อไปค่ะ ปอปลาสระอู ปออูปู คำต่อไป ชอช้างสระอู ชออูชู คำต่อไป คอควายสระอู คออูคู และคำสุดท้ายค่ะเด็กๆ หอหีบสระอู หออูหู เมื่อเด็กๆอ่านคำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็สามารถเลือกคำลงไปเติม ใต้รูปภาพได้เลยค่ะเด็กๆ เป็นไงบ้างคะ ทำได้หรือเปล่าเอ่ย เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ให้ผู้ปกครองประเมินให้เด็กๆได้เลยนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คำสระอูค่ะเด็กๆ ปออูปู อ่านตามคุณครูเลยนะคะ ปออูปู ฟออูฟู รออูรู ดออูดู งออูงู ถออูถู ชออูชู คออูคู หออูหู เก่งมากค่ะเด็กๆ เรามาอ่าน ตามลำดับกันเลยนะคะ คำแรก ถออูถู ถู ต่อไปค่ะ ฟออูฟู ฟู ต่อไปค่ะ รออูรู รู บรรทัดที่สองนะคะ ดออูดู ดู ต่อไปค่ะ งออูงู ง ต่อไปค่ะ ปออูปู ปู บรรทัดสุดท้ายค่ะเด็กๆ ชออูชู ชู คำต่อไปค่ะ พออูคู คู คำสุดท้ายค่ะเด็กๆ หออูหู หู ต่อไปเรามาอ่านเป็นคำนะคะ คำแรกค่ะ ถู ฟู รู ดู งู ปู ชู คู หู เก่งมากค่ะเด็กๆ สนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆสามารถฝึกอ่านเองได้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ